สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บุรพากอล์ฟและซุ้มนี้ก็เป็นซุ้มของ
เทคนิค
เทคนิค แล้วน้องๆเหล่านี้ครับก็มาช่วยทำบรรยากาศให้สุขสันต์แล้วก็มีความสุขสำหรับการฉลองก่อนคริสต์มาสเพื่อสร้างสังคมสร้างเอ่อการกุศลนะครับ สวัสดีกับผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
มาออกบูธนะคะค่ะมาแจกของจากเทคนิคค่ะ
โอ้โห น่ารักมากเลยสวยๆทุกคนเลย เดี๋ยวไปดูอาหารดีกว่า แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ของบริษัทเทคนิคที่มาสร้างความหรรษานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปจะเจอซุ้มอาหารเม็กซิกันซึ่งมาทุกปีนะครับ ซุ้มนี้ถือว่าเป็นร้านอาหารที่สุดยอดของเม็กซิโกนะครับ อ่ะดูซิเขาทำอะไรกันอ่าว่าไงถ้าแก้วหนึ่งก็ได้น้อง อ่า เต้นให้ดูหน่อยได้วันนี้ไม่มีใครเต้นให้ดูเลย โอ้โห เสียงเพลงสุดยอดเลยครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอาหารก่อนครับ มีอะไรกิน โอ้โห ทาโก้ด้วยครับ มี spare rib นะครับ ทาโก้ โอ้โห ยอดเลย เยี่ยมเลย ตายวันนี้น้ำหนักขึ้น สี่ห้า กิโลแน่เลย ต้องต้องหนีพวกน้องๆเหล่านี้ เอ้า มีดีเจด้วยครับ ดีเจเราอยู่นี่ สวัสดีครับ ดีเจครับ สบายดีครับ ไม่ได้เจอนาน long time no see. Yeah, good music. All right. Hey, that's good. You done? You finish?
No.
No, not finished. Okay, I gotta go, babe. All right. นี่คือ Oil Man ครับ Oil Man Party ครับ